กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกัน EP พิเศษยามเย็นนะคะ EP ที่ 29 ค่ะ กับช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยเนาะพี่เนาะก็วันนี้นะคะเป็น EP พิเศษ 250 บาททุกรูปทุกองค์ส่งให้ฟรีเนาะพี่เนาะ250 บาทนะคะ เป็นหลากหลายคณาจารย์เลยนะพี่นะก็ดูให้ชอบดูให้ใช่พี่ชอบองค์ไหนก็ทักน้องมานะคะพี่ EP นี้ค่ะ EP พิเศษ EP ที่ 29จ้ะพี่จ๋า ราคา 250 บาททุกรูปทุกองค์มีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะพี่เนาะยามเย็นวันนี้แบ่งปันให้กันเนาะค่ะ ก็จะเจอกันทุกครั้งทุกๆสิ้นเดือนเลยนะคะพี่ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องไว้ด้วยเนาะพี่เนาะทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆนะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง สนใจพระองค์ไหนนะคะ ติดต่อน้องโบว์บารมีได้ที่ 0992107401 ค่ะ หรือโทรนะคะ 0620890157จ้ะพี่จ๋าแบ่งปันนะเหรียญคณาจารย์หลากหลายที่มาเลยนะ วันนี้เดี๋ยวน้องแผ่นกล้องให้ดูพิเศษยามเย็นกันเลยวันนี้นะคะ สวยๆสนใจพระองค์ไหนนะคะ จิ้มหมายเลขมาได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวน้องจะ รีวิวให้ดูทีละหนึ่งองค์เนาะพี่เนาะ ยามเช้าก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งยามเย็นก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะพี่เนาะ สำหรับพี่ๆนะคะ คนรักพระเครื่องมาเลย ช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องค่ะ ก็ จิบชาแรพระเครื่องไปกับน้องโบว์บารมีนะคะ พี่รายการแรกจ้ะพี่นี่เลยเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เนาะมียันให้นะคะ นี่เนื้ออาจจะไม่ได้เต็มนะคะ ขอบข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะเปิดที่250 บาทรวมให้รวมส่งฟรีค่ะพี่ เปิดรายการนี้ค่ะ250 บาทใครรีบใครรักก็ทักมาเนาะพี่เนาะนี่ด้านหลังเป็นตอกแบบนี้นะคะ พี่เป็นพระบ้านพระเหมานะ ชุดนี้เป็นพระบ้านพระเหมานะคะ เหมามา1ชุดนะพี่นะช่วยกันเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็เหมาชาวบ้านมานะคะ พี่รายการนี้เปิดที่250 บาทค่ะ อันนี้น้องส่งให้ฟรีเนาะพี่เนาะ รายการต่อไปค่ะพี่รายการที่2ค่ะเป็นเหรียญแบบนี้นะ เป็นเหรียญโล่แบบนี้ที่ระลึกค่ะพี่ด้านหลังค่ะ เก่าเดิมค่ะพี่สวยมากเลยนะคะ รายการนี้เนาะก็ หลวงพ่ออะไรนะเนี่ย หลวงพ่ออะไรเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่ว่างเว้นจากการทำงานเลิกงานกำลังขับรถกลับบ้านก็สามารถเข้ามาชมเปิด ช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องจิบชาแรพระเครื่องไปกับน้องได้เลยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่2 EP ที่29ค่ะพี่ พิเศษยามเย็นกันเลยนะพี่นะ รายการนี้เปิดที่250 บาทรวมส่งค่ะพี่ ช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องค่ะ รายการที่3ค่ะพี่เป็นเหรียญกลมรูปไข่หลวงปู่สวงนะคะ พี่ก็ ปั๊มแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นไก่นะคะหลวงปู่สวงนะคะ พี่จังหวัดศรีสะเกษนะ ด้านหลังเป็นไก่นะคะ พี่เทวดาเดินดินค่ะ รายการนี้เปิดที่250 บาทรวมส่งเลยเนาะพี่เนาะ250 บาทรวมส่งกันเลยเนาะพี่นะ วันนี้วันที่29ค่ะ EP ที่29พิเศษยามเย็นนะคะพี่ รายการที่4ค่ะพี่ รายการที่4เป็นเหรียญหยดน้ำแบบนี้นะคะพระครูตะวัดเขาช่องพรานนะคะพี่นี่เป็นเหรียญแบบนี้ด้านหลังเป็นพระ แบบนี้นะพี่นะเปิดที่250 บาทส่งให้ฟรีค่ะใครเห็นคลิปนี้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้พระของน้องเป็นพระบ้านแท้ๆค่ะพี่พระเหมา พระเช่าเหมาบ้านกันมาเนาะพี่เนาะ รายการนี้ค่ะพี่ EP พิเศษ EP ที่29นะคะฝากกดติดตามกดถูกใจช่องไว้ด้วย แบ่งปันกันนะคะพี่ รายการต่อไปนะคะพี่รายการที่5ค่ะพี่ หลวงพ่อพุ่มค่ะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อพุ่มแบบนี้เนื้อ ทองแดงนะคะพี่รุ่นสร้างโบละรุ่นที่ระลึกสร้างอุโบสถนะคะด้านหลังเป็นยัน รายการนี้น้องเปิดที่250 บาทรวมให้ส่งนะพี่นะเน้นย้ำกันบ่อยๆเพราะว่าวันนี้เป็น EP ที่29พิเศษยามเย็นกับน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่น้องโบบารมีพระเครื่องแบ่งปันพระให้พี่ๆยามเย็นเนาะพี่เนาะสนใจองค์ไหนรีบทักรีบโทรกันมาได้ รายการที่6จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญใบโพแบบนี้นะหลวงพ่อ ภิกษุอะไรเนี่ยเขมโกหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ถ้าพูดผิดขออภัยเนาะพี่เนาะหลวงพ่อเกษมนะนี่ รายการนี้ค่ะพี่เปิดที่250 บาทรวมส่งให้นะ2องค์500ก็ส่งฟรีเช่นกันนะคะพี่2องค์500เนาะพี่เนาะ ด้านหลังนะคะเป็นรูปส้มเนาะน่าจะใช่เนาะแล้วก็มียันแบบนี้นะคะพี่ รายการนี้รายการที่6ค่ะพี่รายการที่6นะคะ เซียนบนเหรียญนะพี่ดูนี่ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ใครลืมแอดไลน์กันมา 0992107401 ค่ะรายการนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี2500นะคะแบ่งปันให้ที่250 บาทค่ะ EP นี้นะคะใครได้ไปบอกเลยถูกใจพี่ๆแน่นอน จิบชาอยู่หรือเปล่าใครจิบชาเย็นๆก็อย่าลืมมาชมพระเครื่องน้องชมแล้วนะคะรีบมา CF พระกับน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะอ่ะพี่ดู รายการนี้สวยเดิมค่ะพี่สภาพสวยเดิมนะพี่รายการนี้นะคะ พระของน้องต่างที่มาต่างวาระเป็นพระบ้านเหมาเช่ามาเลยทั้งชุดนะคะชุดนี้แบ่งปันให้เลยช่วยกันมานะคะพี่ช่วย ชาวบ้านมาเนาะแบ่งปันกันนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่รายการที่8จ้ะพี่จ๋าพระครูอะไรสักอย่างเนี่ย ศิละสาลาศิรัตน์เหรอคะ พระครูพุทธสาลาศิรัตน์นะคะพี่เป็นเหรียญรูปร่างลักษณะแบบนี้นะรุ่นสร้างโรงเรียนค่ะวัด ห้วย อะไรสักอย่างตำบลอ่างทองนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะก็เป็นเหรียญแบบนี้นะเดิมๆนะคะเปิดที่250 บาทจ้ะพี่จ๋า250 บาทใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เข้ามาชมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วย จะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปในทุกๆวันนะคะพี่รายการนี้ค่ะเหรียญอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ราผลพูนทวีพระพุทธชินราชเป็นเหรียญกลมแบบนี้ด้านหลังเป็นนเรศวรนะคะตรงเหรียญมีกระแสเหรียญตามแบบนี้เลยมีเส้นกระแสเหรียญตามนี้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะพี่ขอบข้างค่ะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะ รายการนี้ก็เปิดที่250 250ทั้งกระดานค่ะรวมส่งนะพี่นะ250ทั้งกระดานเลยอันนี้ค่ะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะพี่นี่ด้านหลัง อินคัมนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาเจอ EP พิเศษยามเย็นกันทุกๆวันเลยดีกว่าเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวถ้าชาวบ้านเขาบอกให้เหมามายกชุดน้องก็จะเอามาแบ่งปันให้พี่ราคาหลักร้อยแบบนี้แล้วกันเนาะพี่เนาะราคาหลักร้อยเป็นกันเองค่ะพี่เผื่อใครโชคดีมีชัยซื้อพระกับน้องเฮงๆรวยๆนะคะพี่ซื้อพระกับน้องเฮงๆรวยๆเนาะพี่เนาะรายการที่11จ้ะพี่จ๋าเป็นพระเม็ดแตงเนื้อเงินแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้ก็พิมพ์บล็อกอาจจะปิ้นไปบ้างนะคะพี่ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะคะอัดคลิปอยู่เป็นเวลา บ่าย 3นะคะพี่ฝนตก รายการนี้เป็นเนื้อเงินค่ะเปิดอยู่ที่250 บาทเช่าบูชาไปให้ลูกให้หลานห้อยคอได้เลยนะคะพี่เอาไปเลี่ยมห้อยคอได้เลยเนาะพี่เนาะ มีติดตัวไว้ก็ไม่เสียหายรายการที่12ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จขนาดองค์เล็กแบบนี้เช่าไปให้ลูกให้หลานได้เลยพี่ขนาดนี้เปิดอยู่ที่250 บาทรวมส่งให้ค่ะพี่รายการนี้เนื้อสวยมากเลยนะเดี๋ยวน้องขอซูมเช่าไปให้ลูกให้หลานให้ภรรยาได้พี่เอาไปเลี่ยมกรอบทององค์เล็กๆนี่ก็น่าจะไม่เท่าไหร่เนาะพี่อันนี้ไม่ทราบที่นะคะขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะ แต่ว่าเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ขนาดเล็กน่ารักมากเลยมีองค์เดียวนะคะพี่มีองค์เดียวนะ ตรงนี้เขาก็จะตรงฐานเขาเป็นแบบนี้นะคะพี่ ขอบข้างค่ะด้านหลังค่ะเป็นยันภาษาจีนเนาะพี่เนาะรายการนี้เปิดที่250 บาทรายการที่12 EP ที่29ค่ะยามเย็นพิเศษยามเย็นกันเลยนะพี่นะพิเศษยามเย็นกันเลย ใครเพิ่งเข้ามาเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะถ้าพูดผิดอะไรประการใดขออภัยพี่ๆด้วยนะ ก็ดูให้ชอบดูให้ใช่พิจารณาด้วยตัวท่านเองนะคะชอบองค์ไหนแล้วค่อยทักมาหาน้องนะพี่นะ ไปกันต่อค่ะพี่รายการนี้ค่ะ เป็นพระพุทธชินราชค่ะพระพิษณุโลกนะ ได้ไปพร้อมตลับแบบนี้เลย สวยมากเลยนะคะ พี่นี่ ได้ไปพร้อมตลับเลย หน้าทองนะหน้าทองลงนะหน้าทองแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้250 บาทรวมส่งค่ะพี่ด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้นี่ขอบข้าง ได้ไปพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผงค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะ เซตนี้250 บาทจ้ะพี่รวมส่งให้เลย2องค์500เนาะพี่เนาะ ใครซื้อหลายองค์เดี๋ยวน้องลดราคาให้นะคะ อันนี้ช่วยชาวบ้านกันมานะพี่ช่วยชาวบ้านมา ชุดเดี๋ยวมีอีกพี่อันนี้เอามาลงเป็นชุดๆลงแค่15องค์ก่อนนะคะ รายการนี้ค่ะหลวงพ่อปู่40 ปีค่ะพี่เป็นเหรียญรูปร่างลักษณะแบบนี้นะ วัด300ยอดเปิดอยู่ที่250 บาทค่ะพี่250 บาทนะพี่นะรายการนี้นะคะ รายการนี้250 บาทค่ะ รายการที่15องค์สุดท้ายของ EP นี้ค่ะ พี่เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ ใต้มีอุดกริ่งนะคะ เสียงดังกังวานนะคะ ตรงใต้เนี่ยเหมือนจะมีรอยจานเนาะแบบนี้นะคะพี่รายการนี้ก็เปิดที่250 บาทรวมส่งเช่นกันนะจ๊ะพี่ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันน้องโบบารมีพาเครื่องค่ะ พี่ขอดูภาพ ได้สนใจองค์ไหนสามารถทักมาได้ช่วงเช้าจะเป็น EP ยามเช้านะคะ ช่วงเย็นจะเป็นพิเศษยามเย็นเนาะยามเย็นก็จะเป็นราคาเบาๆ ส่วนเช้าๆก็จะเป็นพระแบบสวยงานคัดพระบ้านเลยพี่ตอนเช้านะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องไว้ด้วยนะคะ พี่ทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆพระนะคะ องค์ละ250 บาท รายการละ250 บาทรวมส่งให้เลยรายการนี้นะ ก็พี่ๆท่านใดชอบพระองค์ไหนแจ้งน้องได้เลย EP พิเศษยามเย็นนะคะ วันนี้ EP ที่ 29 ค่ะ ขอเปิด EP ที่ 29 เลยเนาะ สวยๆค่ะพี่ใครที่เป็นเพื่อนกันในไลน์เดี๋ยวน้องส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ไม่ต้องกลัวนะคะ พระของน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนค่ะ พี่ๆมาไวไปไวขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เนาะพี่เนาะขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าเนาะสวัสดีค่ะ